สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้เสี่ยบี้สิไปส่งลูกสาวขึ้นเวทีจะอยู่ไสบุล่ะย่างหาเต้นก่อน สวัสดีจ้าคุณลูก
พ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ย
พ่อไปถ่ายหนูเต้นด้วยนะ
เออ
พอมีคนรักหนูบ้าง
จ้า โอ้มื้อนี้ มื้อนี้จักเพลงเนาะมื้อนี้เนาะ คนหลายเด้มื้อนี้จักเพลงเนาะมื้อนี้เนาะ
พี่น้องหลายปะ
หลายเนาะ
เอาหลายก็ลองสองวิ่งละ
เอ้ย
บ่มีแอนสองวิ่งแพงเงินแพงเงินปลาหมดถือบาทนะ
โอ้เอาเอาเอา
ลงไปแพงเงินเพลงแรกก็ลองเพลงที่สองลงไปแพงเงินกรรมการเพลงเน้นย้ำเอาครับ
เออ ยายเขาว่าได้ว่าคนหลายจังร้องว่าแม่นได้ลูกน้องสิโพสต์ได้เด้อ
บ่แม่นี่บาทบาทเห็นบ่นี่บาทเห็นบ่นี่
โอ้นั่น
นี่หลวงพ่อแล้วคณะกรรมการเอาอันสิ่งนี้มาให้บอสโจถือคนเดียวด้วยให้ลูกน้อง้ถือคู่บอสโจถืออันนี้พร้อม
โอ เออเอา
เฮ็ดยังไงบ่นี่มันก็ต้องลองสองบ่ครับ
ก็ลองสองเพราะว่าต้องถือบาตร
สดใสเลยนะสู่สิร้องเพลงเดียวเฮ็ดจังได๋
เอาถือ
บ่บ่ถือได้บ่ได้ถือบาทเด้ครับ
มันก็บ่ได้อะเนาะ
บ่ได้ ต้องหาเงินให้วัดมันอุ้ย
<laughs>
เฮ้ยจอดที่ไว้กัน
เอาลูกน้องเห็นมาเนาะแต่คนบ่หลายบ่บ่ห้องเนาะ ยางจกถงซื่อๆนะ
อะไรกันเนี่ย
เอาไปเลยป๋า ให้ป๋าเดินตามเขาถือบาตรให้หน่อย สองเพลงนะป๋านะ บรรยากาศด้านหลังครับพี่น้องครับแซวบอสโจ้ครับพี่น้องโอ้ย แต่พอสองเพลง
พ่อครับ
บ่แล้วเด้
พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่
บ้าลูกสาวไปจะมางามแต่มื้อนี้
ปวดขาแล้วพ่อบ่มีแฮงสิย่างแล้ว
เจ้าสิฮู้บ่
แม่นติ
ว่าลูกคนนี้
พ่อเรียกอันนี้แน่ๆนี่
เรียกหยังอีก
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง
เออเอาโลดลูกแค่สิบบาทหนึ่ง
ผมเมามาเส้นชัยแล้วครับ
สองห่อก็พอแล้วสิบบาท เป็นหยัง
พ่อฮู้บ่
โอ้ย เออ
พ่อคือฮีโร่ของผม
เออสามถุงยี่เอาเอาอีหลาเอา
สามถุงยี่
กิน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 
พ่อคงเห็นความ
มาถุงละห้าบาทแล้ว
เออ
สำเร็จของลูก
ขายสามถุงยี่
เออเอา กินหลากินหลา
ลูกชายคนนี้
พอกินมันสิบ่ใหญ่
คือดี เอ็น เอ ของผม
โอ้ยสี่ร้อยพุ่นน่ะ ให้เบิ่งก่อน
พ่อครับ
ให้เบิ่งก่อนดูปาดสี่ร้อยพุ่นน่ะ
ผมคิดฮอดพ่อครับ
พยานเขาเจ้าว่าเอาไปกินน้ำสังหาร
ฮะ เออ เอาแต่แต่ลูกสิเฮ็ดเลยลูก
เดี๋ยวจะเฮ็ดไป
เออแต่แต่ลูกสิเฮ็ด เฮ็ดจังไดก็แล้วแต่ลูกเด้อ
พี่นาได้เห็นแล้วพ่อ
เออผู้ใดล่ะสิออกให้น่ะ
ออกเอง
ฮะ
ออกเอง
จักบาทล่ะ
สี่หมื่น
โอ้
ห้าหมื่นพอดี
นัดหมอไว้แล้วติ
ได้ไปแล้ว
เออ ว่าแต่พอกันใช้ออกให้ครึ่งหนึ่ง
นัดแต่นัดมามาจะปีที่แล้วพุ่น
เออเจ้
ผมมีมือพาเจ้าเถื่อ
เออเอา
บ่บัง
สายเลือดนักสู้ ไปแล้วเหรอป๋า วันที่สองเพลงนะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยอยากได้รองเท้างามเด้
เด้
อยากได้รองเท้างามเด้
ไซเบอร์ยังล่ะ
สี่สิบสาม
เด้ ใส่เอาเอาไปใส่กับบสักคือเก่าเสียไปหยัง
อุ้ยว่าบาปหลาหลาย
อีหลี
เอาไปใส่ไปเที่ยวไปปิดวงเพราะว่ามีมีแผนแล้วว่าสิไปเที่ยว
ไปเที่ยวใส่
ไปเที่ยวอันเพชรบูรณ์
แม่นบ่
ไปเที่ยวเขาค้อไปกับครอบครัว
เด้
พาครอบครัวไปเที่ยวเพราะว่าได้เงินมากก็ต้องพาไปเที่ยว
เด้ อ่า
ปีนี้พี่โลกตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บเงินได้หอดแสน
เอาสิถ้าเก็บเงินได้ก็สิซื้อให้ดอก
ฮะ
ถ้าเก็บเงินได้ก็สิซื้อให้
ปิดวงพ่อถามบอกเลยว่าหลาสิมีเงินแสนกลับบ้าน
เออสาธุไอ้มันเป็นคำเว้าเด้อ
พ่อถามเบิ่งเลย
เออ
เพราะว่า
ถ้าบ่ได้เนี่ย
ได้เพราะว่าเงินกลางเต็นกลางหยังหนูบ่รับบ่ใส่บ่ยังเลยคือเป็นตังเก็บไปหมดเลย
เด้อ แล้วไปเปหน้าเวทีล่ะ
ไม่ไม่มีเพราะว่า
อย่าให้เห็นนะ
ไม่มีทุกวันนี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าทุกวันนี้นอน
เออ เออเอา มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
ย่ารออยู่ โอ้วันนี้เสี่ยบี้มาครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ อยู่ใกล้กับมาตัว ไปเลย อ๋อมีเหรอ เอ้ย
ช่วงนี้ก็กำลังถ่ายทำภาพยนตร์
จ้า
นะครับผมออกร้องเพลงเสร็จนี่ก็เดินทางไปกรุงเทพแล้วนะครับไป
อะไรอะรองเท้าคนละคู่เหรอ
พูดคุยกับทีมงานผู้กำกับต่อ
รองเท้าคนละคู่เหรอ
นะครับมางานวันเลยสองสามมือมืออื่นมือฮื้อ
ไปถ่ายคลิป
นะครับมื่อนี้ก็ถือโอกาสที่ว่าปกติเอาสวยเทศเลย
ไปถ่ายคลิป ไม่เดี๋ยวไป
ก็เลยว่าได้เพื่อนมาเป็นที่
ไป เอาไปไปน้ำจมือนี้
เดินทางมาเทศต่อ
เออ
พ่อเฮ็ดไปที่เบิร์ดบักหลายบาทพ่อไม่ได้ชี้แค่เนี่ย
ฝากภาพยนตร์คายอ่อนนะครับเด้อ ภาพยนตร์ของคนอีสานเฮา
เออ
นะครับเอาเรื่องไปสั่งเลย
<laughs> เอาคืนฝากคืน
เฮ็ดมาเบิร์ดบักหลายบาทพ่อได้ชี้จัก
เอ อ ให้ขึ้นลิฟต์น้ำแน่บอลนนท์ขึ้นลิฟต์น้ำแน่ เออ
ส่งให้สลับตัว อี พี ต่อครับ
อามีอย่าไปอย่าไปอย่าไปแล้ว เออ
ถ่ายคลิป ไปไปเรียนถ่ายคลิปเนาะ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับพ่อครับ คลิปส่องช้างเผือกทางช่องเสี่ยบี้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้นะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ มาส่งลูกสาวด้านหลังเวทีแล้วนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ